อ่ากลับมาอีกครั้งสำหรับที่ TripleG Tv นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราสร้างบ้านได้ขนาดนี้นะ แล้วก็มีอะไรเพิ่มมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีผู้มาร่วมทำรายการก็คือคุณ ก้องคนเดิมนะครับ แต่เขาเปลี่ยนชื่อเฉย
เกินมา แม่คนนาแค่รู้ว่ามันไม่มีจริงมันไม่มีจริงแม้ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิ
ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเขาเป็นอะไรอะเขาช่วงนี้เขาติดอีโบลานะ
ม แรกแรก เอาไว้เท่านั้นที่รู้ว่ามันไม่มีจริง
อืม ตัดไม้อะตัดไม้ต่อ
ได้ ไปกลับมา
โถ่เอ้ย
โอ้ไดมอนด์
เฮ้ย
ทำอะไร
โถ โถ่เอ้ย อ่าจะไปขุดแร่นะครับ คลิปนี้จะไปขุดแร่กันนะ
ผมเจอกาเวลอีกแล้วมันช่างน่าเกลียดอะไรขนาดนี้
<laughs> โถ คลิปนี้ก็จะพอ ขอ คลิปนี้ก็หยุดไว้แค่สิบนาทีเท่านั้นนะ โอเค โอเค สิบนาท
เธอจะกีลับคืนมา ยังภาวนารู้ว่า
ไม่เป็นไรครับ ขี้เกียจลงขี้เกียจอัพโหลด ขี้เกียจอะไรพวกนี้นะ
มันไม่มีจริงมันไม่มีจริง
อ้าว so so wonderful อูอีอูอาอาชิงช่างหัวเราเราวิ่งไป ในขณะนี้ก็ต้องรอคุณ ก้องครับ อ่า รอเขาก่อนนะ อุ้ย ไม่เป็นไรครับ มันหิวเฉยๆ หิวเฉยๆนะ ต้องห่วง โอ้ ถ้า ถ้า ถ้ามี
ไปต่อไป
ถ้ามี โอ้ย หิว
ใต้นางไหน
เฮ้ย เคล เคลใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีไทย
โอ้ย หิว
ว่าเธอจะกลับคืนมา ทั้งภาวนา
คุณก้อง
รู้ว่ามันไม่มีจริงมันไม่มีจริงผมกำลังจะขุดโคอยู่เลย
โอ้ย ขอให้คุณโชคดี
ไปถึงนางที่รู้ว่ามีโคเต็มเลยเต็มทันทำเลย
จะทำเหรอ ไหนพาไปหน่อย
ไม่ไม่จริง
โถ่เอ้ย ถ้าจะทำอย่าผ่าแล้ว เดี๋ยวก็จะไปหาแร่ในถ้ำ
ไม่มีวันกลับมา เอ๊ะ
ช่วงนี้ก็ต้องทนใช้ไม้ไปก่อนนะครับโอ้ย
ผมผมไม่กระหลวยงั้นเราผมใช้หิน
แล้วก็แล้วแต่คุณนะถ้าคุณมีหิน
ว่าว่าจะกลับเกิดมา
อ่า
มันไม่มีจริงมันไม่มีจริง
สักครู่นะสักครู่ โอเค
โอ้จอร์จมาลี
โอเคสักครู่
เอาผมออกไป
<laughs> สักครู่
ดิกกี้ดิกกี้โฮ
น่าโอ้ What the fuck What the fuck you
Wanna fight wanna fuck me
อืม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  โอเคโอเค
Wanna fight wanna fuck me ผมไม่เห็นแต่ผมผมไม่ใช้ผมใช้มือมือมันแข็งแรงดี โอ้ทำไมที่บ้านมันมืดอะไรขนาดนี้
อืมก็เราไม่มีไม่มีอะไรเลย
เจ้าควรมีเจ้าควรมีได้แล้วเอานี่ไป
เรา เพราะว่าข้าเพิ่งรีเซิร์ฟใหม่ What the fuck what จนแตกบล็อก อ่า
Wanna fight wanna fuck you ไป
ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
ทำลายป่า
ตัดไม้เฉยเฉย
ตืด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 
โอ้ย พับพาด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 านันดานันดานัน
รักแค่ไหนก็มีคน
น่า โอ้ย
ทำตอนตายที่ไม่ดี ปื้อคน น้ำไม่ปน
ทำดีไม่ได้ดิ
มือหงายคน ที่วันนี้ เดี๋ยวกันให้ตายนี่คือยังไงเอาเข้าไป
โถเอ้ยจะตัดพันโอ้ยโอ้ยเกือบตาย
เอาเข้ามา
โอเค ทำอะไรของคุณอะ
โซ โซนาอย่างนี้ก็เลยนอนคนเดียวกี่คืนกี่ครั้งที่นอนคน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เนี่ยคาราเนี่ยมีเนี่ย
เอา รู้อีก
ใช่ทาง
รู้อีกโถ
ทางนี้ ทางนี้ไง
รู้อีก
โซนาอย่างนี้ก็เลยนอนคนเดียวกี่คืนกี่ครั้งแค่นอนคนเดียวยามคนเขามาละคา
เฮ้ยไอ้ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ โถยโถยโถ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 ยเอ้ยเอ้ย กินไก่ไตเออโอเค เออได้ได้เนื้อแล้ว อ่าอิ่ม ตาหวังลงลงลมแรงแรงอ้าว ตัน เฮ้ยแล้วผมจะขึ้นไปยังไง
ต่อบอขึ้นมา
โอเค
หน่วยกู้ชีพมาแล้ว
โอ้ย
เอาไป
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โธ่
ไปดิเกียรติเลือกคน เดินทำลาย
โอเค
ปีปน
จะตัดทำไมเนี่ยดอกไม้
เลิกงานคน เปิดปันเน่ เอากันให้ตาย เอาเข้าไปโอ้โหลายเหลือเกิน
ไปหาเนื้อไปหาอาหารกันเถอะแล้ว
โอ้ยมันไม่มีสปอตไม่มันไม่มีเออ
เนื้อหมูเนื้อหมาใช่ไหม
โอ้ยมันคืออะไรเนี่ยอะไรมันหนังตึง
อันนั้นผมก็ไม่รู้นะ
แล้วผมเสกอะไรมาเนี่ยผมกดผิดใช่ไหม
ใช่คุณกดผิด
What the fuck wanna fuck me ให้ผมขุดผมขุดเจอแล้วมันไม่ต้องล้างตึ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 งทีเลยโอ้ยโอ้ยบักบักโอ้ยแบบบัก
เนื้อ เพราะ เพราะคุณลงมอดเอาไว้นะครับมอด
หมดอะไรครับ
มอดมอดซาวอะไรไม่รู้ของคุณอะ
ใช่หรือ
ใช่เชื่อผมดิ
ผมขุดที่เซิร์ฟผมผมยังไม่โดผมยังไม่อะไร
คุณอะไรคุณที่เซิร์ฟอะไร
แล้วผมเนี่ย โอ้เฮลโลไก่หมู
งั้นผมก็ไม่รู้ละ เอ้ยตรงนี้เป็นทุ่ง
เฮ้ยหมูบินได้โอ้จอร์ด
ตรงนี้เป็นที่โล่งกว้างจริงๆ แต่ทำไม ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
Wanna fight the fuck you
ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยไก่
การให้ตายอย่างนี้หรือยังไงหมูอยู่หลังบ้าน
ไก่ ไก่
อ่าเข้ามา
ไข่ ไก่ เอาไก่มา
การให้ตายผมจะตายอยู่แล้ว
เย้ได้เนื้อไก่แล้ว ไม่ปานีเท่านั้น
อ่าเข้ามา
เอ้ยเรียบร้อย เก็บไข่ด้วยเอาไปหัก
What fight when I fuck me
เราจะเอาไก่เอาไข่เราจะเอาไข่เราจะเอาไข่ไก่ทุยยืดพันกันเราจะ
โอ้หมูหมูอยู่หลังบ้านเต็มเลยไม่ไม่เห็นเลยเหรอ
เราจะ ไม่ เราจะเอาไข่ไก่ไปทำฟาร์มไก่ เย้
ฟาร์มหมู
ฟาร์มไก่ ไหนอะโมดังบ้านไหนไม่เห็นมีเลย
ไม่เห็นเหรอหลังบ้านอะนู่นข้างหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
หลังบ้านโถ
หลังบ้านเออหลังบ้าน
โอ้โอ้เจอตัวละตัวละตัวนึงละตัวนึงละ อ้าวมาได้ไงวะ
นั่นสิมาได้ไง โอ้หมูเดินตก
หมูเจ้าจงตายซะเถอะ เอาเนื้อจะ
Wanna fight wanna fuck me Wanna fight wanna fuck you โอ้หมูปีนต้นไม้ได้ด้วย
เรียบร้อย
Wanna fight wanna fuck me โอ้แป๊ดตุ่ม
อุ้ย
โอ้
ออกมาได้ไงวะ
โอ้หมูคุณออกมาได้เก่งมากเลย
จะบอกว่าผมยังไม่ได้ปิด V เออผมจะผมยังไม่ได้ปิด พี วี พี นะ อย่าต่อยกันเองนะ ตอนนี้ผมเลือดเหลือนิดเดียว
ขอทดสอบนะครับ
หยุดนะ จะหยุดเดี๋ยวนี้
อ้าวผมทำสองอันทำไม โอ้อาหาร
ท่านสิ อ้าว
ทดสอบทดสอบ
โอ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใจเย็น
เออคิดว่ามึงแน่ก็มาเซ มาเข้ามา เฮ้ยหมูเกิดอีกแล้วโอ้หมูบินได้อะ
ฟาร์มไก่ในนี้เลยเหรอ
คุณอยากรู้ความจริงไหมทำไมหมูถึงเกิด
รู้แล้ว เดาเดาได้
ว่า
เดาได้ ไม่ต้องหรอก
เราได้ว่า
คุณต้องสร้าง spawner ไว้ที่ไหนสักจุดอะ
ไม่อะผมไม่ได้สร้างไว้นะ
เอาเลย
Wanna fight wanna fuck
ไม่สร้างอันเนี้ย
อ๋ออันนั้นมันแลครับแลแล
แลแลโอ้แลชิบหายเลยโอ้แลแล
แลเป็นฝีมือผมเองครับ
โถ โถเอ้ย
Wanna fight wanna fuck me
เนื้อไก่
เนื้อหมู
กินอย่างมูมาม
ไอ้ยนี่หมู
กินอย่างมูมามกินอย่างมูมามอ่าอิ่ม อ่า
Wanna fight wanna fuck หมูบินได้
what the fuck อ่าอิ่มอ่าอิ่มแล้ว
เริ่มจะมืดมิด
เอ้าบั๊ก
แล้วแล้วพอเวท แบบไร
ตาตา
แทงดาบ
ตาตาวัง นั่นเขาจะร้องเดี๋ยวเขาจะร้องเดี๋ยวเขาจะร้อง
น้ำตาคือนี้ ทรมาน แต่ว่าเธอจะกลับคืนมา แล้วก็ภาวนามารู้ว่ามันไม่มีจริงมันไม่มีจริงและไม่มีอะไรจะเหมือนเดิม เพราะเขาโง่ ลงแรงแรง I want hero by นะนะขณะนี้ เฮ้ย
เอ้ยทำทำประตูรั้วทำรั้วทำประตูรั้วยังไงนะ
ก็ทำอย่างนั้นหาทำอย่างนั้นทำอย่างนู้นทำอย่างนี้นะ
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเออเจอแล้ว
ก็แค่เอา stick สี่อันมาครับเออเอาหกอันมาครับอะ
เย้เอ้ยปิดไว้ อย่าออกมาลูกไก่
ลูกไก่ต้องฆ่าไก่นะ
วาง
ไก่ชอบกด dislike
<laughs> แล้วก็ข้ามมาอีกอันนึง
เมื่อเธอเหลือเกิน ได้แต่ว่าว่าเธอจะกลับคืนมา แต่เมื่อวันนาแม่รู้ว่าอีโบราณนันตี
เอ้ยอย่าเพิ่งออกมาลูกไก่
แม่เดินได้แต่ว่าโง่ลมลมแรงแรงไก่
อย่าเพิ่งออกมาไก่อย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมาไก่ โอเค มาคุณฆ่าไปเลย
นี่ไง
มานี่ลูกไก่ เข้ามานี่
ไก่เอามาไก่ข้าปลดปล่อยเจ้าแล้วเจ้าเป็นฟรีดอมแล้ว
เอ้า หยุดนะ เดี๋ยวฆ่าทิ้งเลย
ไก่มันโง่มันไม่ยอมมันไม่อยากเป็นฟรีดอมมันเลยไม่ออกมา
โอเคเอาไว้งั้นแหละเดี๋ยวรอมันออกไข่เสร็จปุ๊บ แต่ตอนนี้มันเป็นลูกไก่อยู่เลย
I made her เอ้ยทำไมหมูเต็มรอบบ้านเลยเนี่ย
โถ อยากรู้ไหมทำไมเดี๋ยวผมจะพาไปไขความลับของเขากัน กล้อง
อ๋อ
โถโอ้โหโอ้โห
หมูเต็มบ้านเลย
ได้ทุบสปอนได้ทิ้งเอาไหมเนี่ยเอาไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
โถ
เลยว่า ตอนนี้หมูเหลือเลือดสิบเปอร์เซ็นต์ ไก่ให้ทายไก่ลูกไก่มีเลือดกี่กี่
ประมาณ
โอเคเดี๋ยวผมไปกินข้าวละ
โอเคครับเออเดี๋ยวสักพักเราก็จะเอ้า โอ้ทิ้งกูไปคนเดียวอีกแล้วเอ้า
<laughs> ข้าหรอกเออ
อืม เดี๋ยวกินข้าวใช่ไหม อันเดี๋ยวอันเดี๋ยวสักพักผมก็จะ
yes
หยุดถ่ายนะ อืมสักเอ้ย สักพักนะ ก่อนอื่นเราต้องไป
ไม่ว่ามันไม่มีจริงมันไม่มีจริงไปละ
กิน กินอ้าว โธ่ แล้วก็
งองอลมลมแรงแรง
เอ้ยสเก็ตอะ
โอเอ็นเอ็น
โอเค ไม่ต้องสนใจนะครับเมื่อกี้เสียงสกายนะอ่า เก็บเนื้อเก็บเนื้อเก็บเนื้อ อ่า เสื้อผมก็นะอย่างเงี้ยนะเสื้อผมนะ เป็นอิสระนะครับ ใครอยากเข้ามาเล่นใครอยากอะไรก็ขอ ไอ พี ทาง YouTube ก็ได้นะ อือหือ ไปปัก อ่าขอ ไอ พี ทาง YouTube ก็ได้นะครับ ตอนนี้จะไปบู๊กัน ไปหาไข่ไก่กัน เฮ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดี สำหรับที่นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่างน้อยเราก็ได้กล่องเชส เตาอบเตาเผา แล้วก็เล้าไก่ นะ คอกไก่นะ แล้วก็เออ นี่คือความลับที่คุณก้องเขาทำไว้นะครับอ่าลูกไก่ นี่ทำไมหมูมันเยอะจังเลยวะ นี่คือ spawner นะครับ spawn spawner หมูนะ แต่ถ้าเราเอาไปไว้ลึกๆก็จะกลายเป็น spawner ซอมบี้นะอ่า spawn ซอมบี้ skeleton อะไรพวกนี้นะครับอืม นะนี่คือความลับของเขานะอ่ะ อุดอุดไว้นี่ก็คือเมื่อมันหมุน อ๋อฝนตก อ่าเมื่อมันหมุนเสร็จ นะ ดูนะ มันก็จะกลายเป็นหมูออกมาตัวหนึ่ง เมื่อมันหมุนไวๆเสร็จนะ นั่นไง แล้วก็เราหมุนอีกครั้งหนึ่งเราหมุนอีกครั้งหนึ่งหมุนอีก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  แล้วก็คอยดูนะ หมุนอีกหมุนอีกหมุนอีกอ่าเสร็จแล้วก็จะเอาอีกตัวนะครับ โอเค โอ้ยฝนตกอุปสรรคของการถ่ายทำ โอ้ย แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าอุปสรรคมันเกิดขึ้นแล้วนะครับสวัสดีครับ